อาการของ หนึ่งแสน กิโลนะครับ รถผมค่อนข้างจะดูแลดีครับ ดูแล เปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องให้ครบทุกระยะครับแต่ว่า อาการแสนโลตอนนี้คือรู้เลยครับกำลังอัดมันหายไปมากเลยครับ อัตราการเร่งครับ กว่าจะบิดถึง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่ ครับ มันนานอยู่ครับ แล้วก็กินน้ำมันเครื่องครับผม ตอนจะใส่ไปหนึ่งลิตร พอถ่ายออกมาครบ สามพัน โลก็เหลือประมาณสัก ศูนย์จุดแปด ได้ครับ แล้วก็ที่เหลือตามสภาพครับ มีสีซีดไปบ้างครับ สีออก ตอนนี้ซื้อมาสีขาวนี่เป็นสีเหลืองๆนะครับ สติ๊กเกอร์รอยถัง ไปแล้วครับ เบาะ ขับไปทำงานทุกวันนะครับ เบาะซีดมากครับ มีกล่องท้ายครับ กล่องท้ายก็ใช้มาประมาณห้าปีได้แล้วครับ อ่า ที่สึกหรอมากที่สุดคือพวก โซ่สเตอร์ครับ เป็นอุปกรณ์ที่ อ่า ฟุ่มเฟือยครับ สึกหรอ สึกหรอเร็วครับ พอล้อ ล้อหลังก็ใช้ประมาณ สามสี่ ชุดแล้วครับ ถ้าเท่ากันเลยครับ ประมาณ สามสี่ ชุดเหมือนกันครับ หัว แล้วก็มีหัวเทียนครับ หัวเทียนใช้ไปสามลูก อืม แล้วก็ โอ้ เป็นรถที่ใช้ดีนะครับ ผมว่า ใช้ดีในระดับหนึ่งเลย ขับสบายครับ อัตราเร่งตอนช่วงแรกๆครับ หนึ่งถึงร้อย ถือ ถือว่าโอเคเลยครับ แล้วก็ผมใส่กล่อง เอ่อ กล่องคันเร่งด้วยครับ ทำให้รถคันนี้ วิ่ง จี๊ดขึ้นกว่าเดิมอีกครับ ก็ประมาณนี้แบบ หนึ่งแสนกิโลแล้ว เดิมๆครับ ไม่ ไม่ค่อยได้แต่งอะไรเยอะครับ ท่อก็มีนะครับ ท่อแต่ง แต่ว่าตอนนี้เอาออกแล้วครับ ใช้ท่อเดิมครับ พอดีนายแถว ตำรวจแถวบ้านครับ เดี๋ยวจากท่อครับ ใส่ท่อเดิมดีกว่า ขับไปทำงานทุกวันนะครับ มีกาดเห็นเล็กๆน้อยๆครับ มีกระจกหน่อยครับ ตามสภาพ รถมาใช้มาหลายปีครับ แค่นี้นะครับผม มาดูกันอีกครั้งนะครับ รถผม ซี บี อาร์ ตอนนี้ครับ ซื้อเมื่อปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ มาดูไมค์กันนะครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อืม นี่ครับ ครบแสนโลแล้วครับผม